สวัสดีค่ะทุกคนพบกับช่อง Water FC เบพิสิตนะคะ วันนี้เราก็จะมาแบบ เขาเรียกไง รีวิวโต๊ะเครื่องเขียนกันดีกว่า ก่อนจะไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ ติดตามเพิ่มเติมได้ที่ TikTok Water นะคะ อังกฤษ Water ไปดูกันเลย
โอเคค่ะทุกคนเรากลับมาแล้วนะคะ แล้วก็เห็นแบบ โต๊ะเครื่องเขียนแล้วผ้าม่านก็เป็นแบบโดราเอมอนนะคะ นี่คือเก้าอี้นะวันนี้เราขอ แนะนำชั้นเลยดีกว่า ชั้นอะไรดีอ่ะ เอาชั้นข้างล่างหรือข้างบนก่อนดี ข้างบนมันจะยาว ข้างล่างก่อนละกันอะ เอาตรงนี้ก่อนดีกว่า
ตรงนี้นะคะก็คือแบบ เขาเรียกไงเป็นที่เก็บ ปากกาน่ารักน่ารัก อันนี้เราก็ประดิษฐ์ขึ้นมาเองนะคะมันคือที่วาง ซึ่งถึงแม้จะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
แล้วตรงนี้เขาก็เป็นพวกแบบ เก็บของต่างๆ เนี่ยค่ะ เก็บของพวกหนังสือสมุดฟิวเจอร์บอร์ดอะไรอย่างนี้ แล้วก็พวกแบบสมุดนะผ้าอนามัยทุกคนอย่าบอก มา ข้างล่างก็มีเท่านี้นะคะ แล้วข้างบนกัน มาเลย อันนี้นะคะก็คือ short note นะคะ ที่แปะ short note แบบเพื่อให้กำลังใจตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ย มา แล้วตรงนี้นะคะก็คือแบบ เขาเรียกอะไรอะ ที่เก็บดินสอเพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบสะสมดินสอแล้วก็พู่กันนะฮะ ก็ กรรไกร ลิควิดอันนี้ตามจริงมันหมดแล้วนะคะ แต่เก็บไว้เพราะมันน่ารักดี อันไหนน่ารักชอบสะสมไว้หมด แล้วก็น้องเทปข้างในนะฮะ วายวายวาย แล้วก็วิเสนียด แล้วก็ตรงนี้นะคะก็คือสีน้ำแล้วนี่ก็คือ เทปพันแผลอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็มีแหนมนะคะ ก็มีคัตเตอร์ แบบ น่ารัก แล้วก็นี่นะคะเป็นกุญแจรถ อันนี้ก็จะเป็นแว่นนะคะ แล้วมาดูกล่องนี้กันดีกว่า มีอะไร เปิดเลย ทาดา วงบัสนั่นเอง เราจะไปอย่างรวดเร็วนะคะเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวเกินนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกแบบเคมี เมจิกอะไรอย่างเงี้ยแล้วตรงนี้ก็จะเป็น แบบตุ๊กตาอันนี้ไว้ ก็มี short note ด้วยนะคะ นี่ค่ะ short note กระเป๋าตรงกระเป๋าตังค์ อ่ะปากกากันเลยดีกว่าเนาะ เพื่อความไว ไว้จะไปแบบรวดเร็วปากกาค่ะวันนี้ตรงปากกานั้นก็จะมีแบบ กระเป๋าดินสอนะ นี่ แล้วก็ ลูกแม็ก ปากกาหลายสีอะทุกคน เราจะแยกเป็นสีนะอันนี้คือสีน้ำเงินอันนี้คือสีแดง สีแดงมีแค่สองสีดูสีน้ำเงินเราแนะนำมาถ้าใครชอบขออนุญาตป้ายยานิดนึงถ้าใครชอบปากกาเล็บนะคะ แนะนำเป็นรุ่นนี้ดีกว่า มันจะโอเคเยอะกว่า เห็นไหมทุกคนเห็นไหม มาเดินไปตรงนี้ให้อะ เห็นไหม คือแบบมันจะดีกว่า เพราะถ้าถามดีตรงไหนมันดีตรงที่แหลม แต่ใช้ได้หมึกหมดเร็วเยอะ อ้าว อ้าว ยัดเข้าไม่เข้าช่างหัวแม่ง แล้วตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบ พวกวงบัสต่างๆ แล้วก็อันนี้เป็นกล่องธรรมดานะคะ แล้วอันนี้เป็น เข็ม เนี่ยสิ เข็มหมุด แล้วก็พวงกุญแจนะคะ แล้วก็มีน้องแหวนตรงนี้ แล้วอันนี้นะคะก็จะเป็นแบบพวกสมุดบันทึกต่างๆ ตอนเช้าเราจะมานั่งบันทึก นี่ สมุดบันทึกนะคะว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็มานั่งติ๊กถูกเอา แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็นแบบ มีพัดลม แล้วก็มีแบบพ่นน้ำหอม แต่เราไม่ค่อยเอาออกมาหรอก แล้วก็ที่ตั้งโทรศัพท์นะคะ แล้วก็มีดอกไม้